ຊ່ວງໜຶ່ງນະທ້ອງຟ້ານະສະຫວ່າງເລີຍພີ່ນ້ອງ ມີแดดแล้ว
ป้าสิเอาข่า
รถสุดท้ายจ้า ฝนกำลังจะมาอีก โงนที่สอง <laughs> โพดโพ ตอนนี้มันบ่แห้ง บ่อนข้าวล่ม เฮาผึ่งไว้ ผึ่งไว้ มื้ออื่นจั่งกู้ ซุมนี้กับไฮ่ข้าวเจ้าพี่น้อง และข้าวเจ้าที่ยังยืนต้นอยู่แม่นประมาณวันอาทิตย์เฮาจั่งสิเกี่ยว เพราะว่ามื้ออื่นเฮาสิกู้ไฮ่ข้าวเจ้าตอนเช้าเนาะ มัดแล้วก็กู้เลย ตอนแลงเฮาก็สิไปซอยงานพี่น้องในเฮือนหลังนี้แหละ หลังที่เฮาเหลียวเห็นนี่ เป็นเฮือนของน้องชายพ่อใหญ่ทอนเนาะ และเขาเจ้าสิมีงานพี่น้อง งานดองงานแต่งจ้า เฮาก็เป็นญาติพี่น้อง เฮาก็ต้องได้ไปช่วย ไปซอยงาน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง และมื้ออื่นเป็นมื้อกะเกียมงาน วันเสาร์เป็นมื้อกิน วันเสาร์นี่เฮาก็คา มื้ออื่นช่วงแลงๆ ช่วงบ่ายๆ เฮาก็สิไปซอย ประมาณวันอาทิตย์จั่งสิมาลุยข้าวเจ้า หม่องนี่ แล้วก็ไฮ่หนึ่งข้างสวนยางทางพุ้นแหละพี่น้อง มื้ออื่นเฮาสิมามัดข้าวเจ้าไฮ่นี้จ้า ถ้าฝนสิบ่ฮำอีกมื้อแลง ผู้ สองเอื้อยน้องนะได้ข่า ขุดข่า สวนข่าพ่อใหญ่ทอนนะคะ เป็นพุ่มอยู่งามๆ ผู้ แล้วปานีกับสาวไผ่ไปอันพากันไปขุด สั่น สั่นเด้ หิวข้าว กินข้าวบ่อิ่ม ข้าวเจ้านะงามงาม เด้ พอเกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย สุกเลย อันนี้จะเป็นข้าวเจ้า <laughs> ข้าวเจ้า <laughs> ข้าวเจ้าเขาสิได้หลายซอบอยู่ได้ อิ้วอิ้ว คนรักข่า <laughs> พ่อใหญ่ทอน คนรักข่า
เราไม่ได้ขโมยนะ
<laughs> งามๆ เนาะ ฮวงข้าวเจ้าก็ได้ ฮวงใสๆ ไป ยังอีกยกหนึ่งพี่น้องเอ้ย คนคิ้วไผ <laughs> ก็เป็นฝนก็หนาเมื่อแน่เมฆมันไหลไปนะ พู้นไหลลงพู้น ลูกไผ่ล่ะค่ะ มีข่าขนาดเลย เยอะแยะเลยข่าก็ได้ แล้วก็สิขึ้นไปกินข้าวอีกพี่น้องเอ้ย
กินแต่ข้าวปะนะ
เฮ็ดเพื่อกิน เฉพาะจึงเฮ็ดเมื่อยจนสิตาย ของพากันกินแต่ข้าว
เดี๋ยวเพิ่นหิวอีกแล้วติ
กินข้าวบ่อิ่ม สิพากันไปกินข้าวอีกบัดนี้ อ้า ข้าวเจ้างามอีหลี
คักเนาะ
ฮวงใสอ่องต้องอยู่
ได้ข่าแล้วก็อุ้มไว้อยู่นี่ ลักก็ลักเป็นแต่แนวนี้
เดี๋ยวสิไป
ไปหื้อไปอันนั้นแล้วก่อน
ให้บางเอาข้าวลงแต่รถ พากันอัน หุบพาข้าวแล่น ตะนาย <laughs> ฝนก็เฮ็ดเส้นคนคัก เด้ ยังไฮ่นี่พี่น้อง อีกไฮ่หนึ่ง ไร่ก็ประมาณไร่เป็นสองไฮ่ ไป บรรยากาศทางลงบ้านสวน คักอีหลี ต้นยางเป็นแถวสองข้างทาง เฮาก็สิขนมาไว้ แล้วก็เอาผ้าปก ตกโลดบัดนี้ฝน แต่ข้าวยังอยู่ในไฮ่นา <laughs> เฮาก็สิปกไว้นี่แหละพี่น้อง ถ้าปั่นบาดเดียว ถ้าปั่นทีเดียวเลย พร้อมกันกับข้าวเจ้าพุ้นแหละ เพราะว่าข้าวเฮาบ่หลายเนาะ จั่งบ่ยากรถปั่นเพิ่นมาหลายเทื่อ แกงหลง แกงหลงเด้อบัดนี้เด้อ
ข้าวเจ้าเฮาน่ะลุกแฮงเด้ สองงานนี่นั่นก็เป็นบัวหลาย มันเป็นบัว
มันบ่ถอ มันบางๆ เออ เห็นบ่ มันบางๆ เนาะ
ไฮ่นั่นน่ะไค
เออ มันเป็นพยาธิ
ขึ้นไปกองไว้ดีๆ พอได้ปกไว้ มันก็โตแห้งกับโตบ่แห้งนั่นแหละปนกัน เฮ็ดกองไป เพิ่นได้กองข้าวใหญ่ เอากอง เฮ็ดว่าซั่นได้กอง
ฮอด 30 อยู่
ผู้กินหั้นแหละ เฮาปั่นแล้วก็แล้ว เฮาก็ลืม จักได้เท่าใด
ข้าวเหนียว 20 ปลายสอบ
คือ 20 ปลายน่ะ คือ
พอกินอยู่บ่วะ
ข้าวปีกายมันบ่ได้งามเลย
เออ ข้าวบ่ได้งามคือปีนี้
ดำกลางน่ะเสียเบิด
มันห่างกว่านี้
เรื่องดำห่างก็ทั้งข้าวมันบ่งาม
อันปีนี้มันกะ ปีนี้ละมันงามแล้วมันกะ
ดำกะเพี้ยนแน่ คือเบิ่งมากล้าเฮาเกือบบ่พอแหละ ปีกายนี่กล้าเหลือเท่าใดร้อย ดำปีกายนี่
เขาเอาไปกะแซวซะอยู่บ่
มันอันนี้กล้า
ปิ้นออกมาพี้แล้ว เออ กองปิ้นออกมา
มันบ่ยาก มันนั่นเขาพวกน้ำกับปั่นไปทางนี้
ปั่น เฮาก็เอาเฟืองไว้ให้งัวพี่น้องเอ้ย
คันนั้นน่ะปั่นตกเลี้ยงไปทางนั้น ทางใดก็ได้นะ มันห่มเบิดทุกทาง สวนยาง
กองลงไปมันเต็มเนี่ย หม่องก้นหม่องเจ้านั่งนะ มันจั่งบ่ว่ำ เวลาเฮาปกมันจั่งบ่ว่ำ เออ น้ำเดี๋ยวมันก็สิขังอยู่หั่นได้ ให้มันสวดๆ ทางกลางนั่นน่ะ จนค่ำจนมืดเสย ขนาดบ่ได้กินข้าวอันแล้วก็ดี
โอ้ มาลอยทางพี้แม่ มาเบิ่งแน่
เอาแหละ ไก่นะ
มาแม่
นับแหลนโลด
เบิ่งสิเอามาต้มกินแลงนี่
จับดู ข่อยจะจับน้ำหนักมันเด้
ปาดโธ่ อ่ะ ติ๊ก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  บุย กายเซาติ๊กเลย อ่ะ กุ๊ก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  ไก่ลุงขาวพี่น้องเอ้ย อ่ะ กุ๊ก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  ฮู้ได้ไก่อันนี้นะ
ฮู้อยู่แล้วว่ามันถึงจับได้
มันคือใหญ่กะด้อกะเดี้ยแท้เนาะ ไก่พันธุ์ประดู่ดำ
ประดู่ดำ
เอานำลาวมาเฮ็ดพันธุ์นะ โอ้ย ลมพัดวอยๆ มีแฮงเด้บัดนี้ ออกฮ้อนเบิดหน้าเบิดตานี่ เทิงแดดเทิงฝน มันกะโพดกะโพ สามฤดูสี่ฤดูมื้อหนึ่ง เออ โธ่ ชาวนา หน้าเขาจนออกฮ้อนวูบๆ เทิงแดดเทิงฝน เทิงลม เทิงหนาว เทิงฮ้อน ห้าเทื่อ ห้าฤดู หืม กายแล้วสามนะ ห้าฤดู เออ ถิ่มใส่กลาง อันเจ้าน่ะลงมาให้อ้ายถิ่มใส่เลยหม่องตีนน่ะ พอบัดนี้โอเค แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วแหละพี่น้อง ขึ้นไปกินข้าวต่อ
ไปหากินข้าวบัดนี้
หน้านั่นแหละ พากันกินแต่ข้าว
กินเที่ยวกิน
คลิปหน้าพี่น้องจ้า
ขึ้นไปกินข้าวเที่ยงก่อนเด้อ <laughs> 5 โมงแลงพอดีแล้ว ข้าวแลงเลย